สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวในการเปลี่ยน ลูกปืนกะโหลกเพลาตัวในนะครับ อาการของลูกปืนกะโหลกเพลาตัวในเนี่ย เวลาเราออกตัวจะมีเสียงดังนะครับ มีเสียงดัง แล้วเวลาเราเลี้ยว ขับรถแล้วเลี้ยวรถเนี่ยมันจะเสียงดัง ตามจังหวะนะครับ ตามจังหวะของ การหมุนของเพลานะครับ ลูกปืนกะโหลกเพลาตัวในจะมีอยู่ทั้งหมดสามเม็ดใหญ่ๆนะครับ ส่วนมากจะเรียกว่าลูกปืนสามเหลี่ยมนะฮะ ลูกมันเป็น จริงๆมันเป็นสาม สามตัวนะ นี่ครับเป็นลูกปืนกะโหลกเพลา ตัวในนะครับ เพลาเนี่ยจะประกอบด้วยนะครับ เพลาตัวนอกแล้วก็เพลาตัวในนะเพลาตัวในจะเสียบเข้าไปที่เกียร์เพลาตัวนอกจะเสียบเข้าไปที่ดุมล้อนะครับ ฉะนั้นเพลาตัวนอกเนี่ย มันจะทำงาน เอาง่ายๆนะครับก็คือเราหักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็หักรถ ทางตรงนะครับเพลาตัวนอกมันก็จะทำงานแบบนี้ ส่วนเพลาตัวในมันจะทำงาน ขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็อยู่ตรงกลางนะครับ มันไม่เหวี่ยงไปซ้ายไปขวานะครับเพราะว่ามันถูก ตรึงด้วย ปีกนกใช่ไหมฮะแล้วก็ตัวโชคอัพนะครับมันจะไปซ้ายไปขวาไม่ได้นะครับ มันทำได้ก็คือขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็อยู่ตรงกลางนะครับ ตัวลูกปืนกระโหลกเพลาตัวในมันแตกเห็นไหมครับ สาเหตุ ที่ลูกปืนกระโหลกเพลาตัวในแตกหนึ่งก็คือยางหุ้มเพลา มันฉีกขาดนะครับพอยางหุ้มเพลามันฉีกขาดปุ๊บเนี่ย ตัว ของจระบีนะครับมันก็จะ กระเด็นออกจากยางหุ้มเพลานะครับ เมื่อเราใช้ไปนานๆนะครับประกอบกับรถ รุ่นนี้นะครับ มันมีความนิ่มนวลของเกียร์นะซึ่งเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เราเลยมีความรู้สึกช้านะครับมันก็เลยทำให้จระบีหมดออกไปนะแล้วขับจนลูกปืนเนี่ยมันร้อนนะฮะเพราะว่าตัวลูกของลูกปืนเนี่ยมันจะมีเม็ด ลูกปืนเล็กๆเรียงกันเป็นตับอยู่ข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับเมื่อลูกปืนมันร้อนเนี่ยไอ้ลูกปืน เม็ดเล็กๆเขาเรียกว่าลูกปืนเข็มนะมันจะหลุดออกไปนะครับ มันหลุดหลุดหลุดออกไปทีละตัวนะครับจนมันเหลือแค่เสื้อ ลูกปืนตัวในแล้วก็เสื้อลูกปืนตัวนอกนะครับตัวที่เป็นลูกปืนเข็มประคองเสื้อตัวในและตัวนอกเนี่ยมันหลุดหายไปนะครับมันก็จะเกิด อาการ เสียงดังแล้วก็ที่สำคัญนะครับ วิ่งด้วยความเร็ว ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย พวงมาลัยเราจะสั่นนะครับเพราะว่าตัวเพลาเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ศูนย์นะครับอาการนี้บางท่านก็จะไปเปลี่ยนยางซะนะครับไปถ่วงล้อซะมันไม่หายนะครับ มันก็จะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับบางคนก็บอกว่างั้นไปตี center ball นะตามที่ช่างเมธเขาเล่ามาว่า เมื่อเปลี่ยนล้อแม็กมานะครับ center ball ไม่ได้นะอันนั้นก็ มันจะไปกันใหญ่แล้วนะครับ นะฮะเราก็ต้องเช็คทีละอาการนะครับถ้าเป็นที่ตัวกะโหลกเพลาตัวในเนี่ยมันจะมีอาการสั่นแถมมาด้วยแล้วก็มีเสียงดังขณะเราออกตัวนะครับ ตัวนอกเวลาเราเลี้ยวมันจะมีเสียงดังถูกไหมครับตัวในมันจะมีอีกอาการหนึ่งนะครับเราควรเช็คยางหุ้มเพลานะครับ ก็ประมาณปีละครั้งก็ได้นะครับหรือว่าเราต้องเป็นคนช่างสังเกตนะครับว่ามี จระบีกระเด็นออกมาไหมนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือ ถ้า จระบีตัวในนะครับมันกระเด็นออกมาเนี่ยมันจะไปโดน ท่อไอเสียนะครับกลิ่นมันจะเหม็นไหม้คล้ายๆกับ เหม็นไหม้น้ำมันเครื่องนั่นแหละครับ คือสัญญาณ ให้เราเนี่ยไปตรวจเช็คนะครับพวก ยางหุ้มเพลานะครับหรือว่าพวกบูทต่างๆนะครับนั่นคือสัญญาณแล้วนะครับส่วนตัวนอกนะครับถ้ามันขาดเนี่ยเราเวลาเราล้างรถเนี่ยหรือว่าถ้าเราจ้าง สถานล้างรถเนี่ย ถ้ามีจระบีเนี่ย บางบางบางที่เขาก็ไม่บอกนะครับเราก็ต้องช่างสังเกตเองนะเราก็ต้องมองไปดูที่ล้อนะครับถ้าจระบีมันเลอะออกมาเนี่ยมันจะล้างไม่ออกเลยนะจระบีเนี่ย ฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตดูอีกนิดหนึ่งนะครับนั่นคือเป็นวิธีที่จะทำให้เราเสียเงิน ในการ ซ่อมบำรุงรถเนี่ยน้อยลงไปนะครับ ถ้า ไม่สะดวกก็ก็ต้องไป พึ่งสถานบริการให้เขาเช็คดูนะครับว่ายางหุ้มเพลาเนี่ยเราถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนยางถ้ามีรอยแตกนะครับรอยร้าวของยาง หุ้มเพลาเนี่ยเราก็ควรเปลี่ยนมันนะอย่าปล่อยให้เนิ่นนานเดี๋ยวเราจะเสียเงินโดยใช่เหตุนะครับบางคนเนี่ย อ พอ พวงมาลัยมันสั่นเนี่ยเราก็ไปทำช่วงล่างนะครับ โดยที่เราไม่ได้ดูพวก ลูกปืน เพลานะครับถ้าลูกปืนเพลาเพลาขับเนี่ยมันแตกเนี่ยมันก็จะทำให้ การหมุนของเพลาเนี่ยไม่ ไม่ balance หรือว่าไม่ตรงนะครับมันจะมี ถ้าถ้ามันแตกเนี่ยมันจะมีการเหวี่ยง ของเพลานะครับถ้าเราทนใช้ในขณะที่มันสั่นนะบางคนผมเคยเจอก็คือทนใช้ ในขณะที่พวงมาลัยก็สั่นนะก็ใช้ไปเรื่อยๆจน รูเสียบของหัวเพลาเนี่ย มันมันหลวมเลยนะฮะอันนี้อันนี้สำคัญเลยนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนเฟืองท้ายของเกียร์นะอันนี้ยิ่งหนักไปใหญ่เลยนะคือต้องเสียเงินโดย ใช่เหตุเลยนะฮะอันนี้แบบ แบบไม่น่าจะเสียเลยนะครับ ฝากกันไว้นิดหนึ่งนะครับยิ่งตอนนี้ฝนตกนะครับฝนตก น้ำ ท่วมหลายๆจังหวัดนะครับก็ฝากกันดูแลเรื่องรถนิดนึงนะครับ ข้อควรระวังนะครับ สำหรับรับรถที่ลุยน้ำมานะครับก็ ควรหมั่นเช็คพวกยางหุ้มเพลานะครับพวก ลูกปืนล้ออะไรประมาณนี้นะครับหลังจากที่ หมดมรสุมของฝนนะครับ ช่วงนี้ ตรงที่ผมอยู่เนี่ยรังสิตตกหนักมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะท่วมหรือเปล่านะผมก็ ผ่านตรง ปีห้าสี่นะปีห้าสี่เนี่ยเป็นปีที่ เป็นปีที่ผมต้องจดจำเลยนะคือน้ำท่วมใหญ่เลยนะฮะ ท่วมไปที่อู่เนี่ยเข้าไปถึงในอู่นะครับ สูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะครับแปดสิบเซนติเมตร เกือบเมตรหนึ่งนะครับ ช่วงนั้น น้ำเยอะมากเลยนะก็ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับ เพื่อนๆนะฮะที่ ประสบปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมนะครับตอนนี้ อีกอีกอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ควรจอดรถนะครับที่สูงนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่า มรสุมกำลังเข้านะครับยังไงเพื่อนๆที่ อยู่ในหมู่บ้านที่มีประวัติน้ำท่วมหรือว่า ตอนนี้น้ำเริ่ม สูงขึ้นเนี่ยก็ควรจะย้ายรถไปที่สูงไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเวลาน้ำท่วมมาเนี่ย ตัวรถเนี่ยมันจะเสียหายนะพวก ระบบ ต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับ น้ำท่วมอีกทีนะครับเกี่ยวกับ การ ดูแล หรือว่าการ ทำยังไงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆนะฮะที่ประสบปัญหาเกี่ยวกับ น้ำท่วมอยู่นะครับ สวัสดีครับผม